สวัสดีค่ะคณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยแชร์ชีวิตการทำงานไปจนถึงวิธีการสมัครงานยังไงให้ได้งานแล้ววันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะเรามีรุ่นพี่ที่ทำงานในสายงานเกี่ยวกับธรณีวิทยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่อจินะครับ จบจากสาขาธรณีศาสตร์ครับ คณะวิทยาศาสตร์วิทยาเขตกาญจนบุรีครับ ปัจจุบันทำงานที่บริษัทปตทสผครับ ตำแหน่งผู้ช่วยนักธรณีศาสตร์ครับ
ก็คือเราทำเกี่ยวกับเรื่องของการขุดเจาะน้ำมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หน้าที่หลักก็คือสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมครับ
ตอนนี้เราเป็นผู้ช่วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ เป็นช่วง training ระหว่างหนึ่งปีแรกครับ
หลังจากจบ training เราค่อยเลือกได้อีกทีว่าเราจะเป็นนักธรณีวิทยา
ครับผม
นักธรณีฟิสิกส์ใช่ไหมคะแล้วเขาก็ดูเราไปด้วยเลยตั้งแต่ตอน training ว่าเราน่าจะเหมาะกับส่วนงานไหน
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ชีวิตประจำวันหรือหนึ่งวันของคนที่เป็นนักธรณีวิทยาเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างอะคะ
จะแบ่งหลักๆได้สองส่วนเลยก็คือส่วนที่แท่นขุดเจาะน้ำมัน เขาจะมีหน้าที่ในการช่วยควบคุมการดูแลการขุดเจาะนะครับ เพราะว่าเขาจะรู้ว่าหินโครงสร้างข้างล่างนั้นนะมีการเรียงตัวประมาณไหนเป็นหินชนิดใด แล้วก็จะเป็นคนที่วิเคราะห์หินหน้างานเลยครับว่าหินที่ขึ้นมาหลังจากขุดเจาะแล้วเป็นอะไร
อืม
แต่ถ้าคนที่อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยจะเป็นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหินหรือว่าตัวอย่างน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นนักธรณีวิทยาก็จะเป็นคนอ่านผลแลบแล้วก็ตีความออกมาว่าพื้นที่ตรงนั้นเหมาะสม
อืม
หรือว่ามีศักยภาพในด้านปิโตรเลียมหรือเปล่าครับ
พูดถึงเรื่องของการสมัครงานบ้างโอ้เท่มากเลยค่ะนักธรณีวิทยาเนี่ยไปเจองานนี้ได้ยังไงแล้วเรามาสมัครงานนี้ได้ยังไงอะคะ
จริงๆด้วยสายงานของปิโตรเลียมครับจะมีการประกาศผ่านหน้าเพจ Facebook ของบริษัทต่างๆทั่วไปอยู่แล้วครับ อย่างบริษัทปตทสผเนี่ยจะมีเพจที่ชื่อว่า พี ที ที อี พี Career ครับ
แล้วมีการเตรียมตัวหรือขั้นตอนการสมัครยังไงเพื่อให้ได้ทำงานนี้คะ
สิ่งแรกเลยที่เขา request ขึ้นมาก็คือคะแนนภาษาอังกฤษ โทอิค ครับ เป็นคะแนนขั้นต่ำจะต้องอยู่ที่ประมาณ
อืม
หกร้อยห้าสิบ ครับ
ทำไมอะคะมันต้องใช้ภาษาอังกฤษในการตรงไหนยังไงบ้างอะคะ
คือด้วยสายงานของธรณีวิทยาในปัจจุบันนะครับที่ทำในด้านปิโตรเลียมในองค์กรใหญ่ๆครับยังมีพนักงานที่เป็นชาวต่างชาติอยู่เยอะมากนะครับ
อืม
ดังนั้นการทำงานครับก็จะมีการ discuss หรือว่านำเสนองานเป็นภาษาอังกฤษผม
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่เราต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะยื่นสมัคร
นี่ก็จะเป็นเรซูเม่ครับที่จะต้องยื่นเข้าไปคือเรซูเม่เนี่ยควรจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับใส่ประสบการณ์การทำงานแล้วก็กิจกรรมที่พัฒนา
อืม
soft skill เข้าไปให้ได้มากที่สุดครับอย่างจิเป็นนักเรียนทุนของบริษัทปตทสผแล้วก็เป็นเด็กทุนที่ได้ไปแลกเปลี่ยนกับมหาลัยปักกิ่งที่จีนด้วยครับผม
อืม อืม โอ้โหสุดยอดเลย
นอกจากนั้นยังมีการเป็นสโมสรนักศึกษา
อืม
ของคณะครับแล้วก็กิจกรรมของภาคต่างๆที่เราได้เข้าร่วมทั้งหมดนะครับผมสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือกิจกรรมทางด้านวิชาการนะครับโดยเฉพาะการแข่งขันระดับประเทศหรือว่าระดับมหาลัยต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าร่วมแข่งขันในสายนี้ให้เยอะๆครับผมจะได้ประสบการณ์ด้านนี้ด้วยครับ
อืม สำหรับน้องๆถ้าเขาจะเตรียมตัวที่อยากที่จะเข้ามาทำสายอาชีพนี้อะไรที่เขาต้องรู้บ้างคะ
พี่ที่แนะนำในการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับก็อาจจะเป็น textbook ภาษาอังกฤษทั่วไปนะครับน้องๆสามารถ search โดยใช้คำว่า Petroleum Geology นะครับถ้าน้องคนไหนสนใจในธรณีฟิสิกส์เนี่ยก็สามารถ search คำว่า Seismic Interpretation ได้เลยนะครับในด้านวิชาการอื่นเนี่ยก็คือการ เข้าร่วมสัมมนาต่างๆนะครับก็จะมีงานหลายๆงานสัมมนาแต่ว่างานสัมมนาที่ได้รับความนิยมในไทยทั่วไปเนี่ยจะเป็นงานสัมมนาของบริษัทปตทสผครับชื่อว่า เค เอ็ม Week ครับซึ่งงานสัมมนาเหล่านี้น้องก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตในหน้าเว็บเพจก่อนนะครับว่าในแต่ละปีจะมีการจัดที่ไหนสถานที่ที่ใดแล้วก็ในช่วงระยะเวลาใดครับ
ในขั้นตอนการเข้าสมัครเนี่ยมากน้อยแค่ไหนกี่ขั้นตอนบ้างคะ
ขั้นตอนหลักๆนะครับอาจจะมีประมาณสี่ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นแบบทดสอบในเชิงเชาวน์ปัญญาครับคิดวิเคราะห์โจทย์ทั่วไปครับอาจจะเป็นเชิงคณิตศาสตร์ทั่วไปพื้นฐานเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในลำดับต่อไปหลังจากมีเหตุการณ์นี้ให้เราวิเคราะห์หลัง
อืม เป็นข้อเขียน
อ่าเป็นข้อกาครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ผ่านด้านเชาวน์ปัญญาไปแล้วก็จะเข้าสู่
อืม
part ของด้านวิชาการนะครับจะเป็นข้อเขียนทั้งหมดเลยซึ่งจะแบ่งออกเป็นสอง
อืม
part ใหญ่ๆนะครับ part แรกก็คือด้านธรณีวิทยาปิโตรเลียมครับถ้าส่วนด้านที่สองเนี่ยคือธรณีฟิสิกส์ครับจบของ part
อืม
ด้านวิชาการเสร็จก็จะเข้าสู่ part การสัมภาษณ์ครับซึ่ง part การสัมภาษณ์เนี่ยส่วนแรกก็คือการ discussion ในด้านวิชาการครับซึ่ง part นี้จะเป็นการพูดคุยภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลย
ใช่หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่การตอบคำถามในเชิงจิตวิทยาหรือว่าสัมภาษณ์งานทั่วไปครับอันนี้ก็จะเป็น part ของภาษาไทยครับ
อืม
และสุดท้ายครับเป็นการทำงานกันเป็นทีมครับโดยหลังจากที่เราได้โจทย์แต่ละโจทย์มานะครับดูว่าแต่ละคนมีการแก้ปัญหายังไงประสานงานกับเพื่อนยังไงซึ่งตรงนี้ก็จะถูกการวิเคราะห์ผ่านทีมงานในการดูแลเราตอนนั้นก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ
อือหือแสดงว่ามีหลายขั้นตอนอยู่พอสมควรเลยเนาะ
ใช่ครับมีหลายลำดับเลยครับ
แต่ของจิเนี่ยด้วยความที่เป็นปีโควิดเนี่ย
ครับผม
มีความแตกต่างกับจากปีอื่นๆในการเข้าสมัครทำงานไหมคะ
สามขั้นตอนแรกครับก็จะเหมือนเดิมจะไปแตกต่างตรงระดับสุดท้ายครับ
อืม อืม
เขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงโดยการใช้การตอบคำถามผ่านสื่อออนไลน์สุดท้ายเขาก็จะเอาผลนั้นมาวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วตัวเรามีแนวความคิดหรือว่าการทำงานของเราเป็นแบบใดครับ
อืมทั้งหมดของ process ของการตั้งแต่สอบครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะคะ
ระยะเวลาจะประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับซึ่งแล้วแต่ปีด้วยครับ
อืม แล้วต้องสอบแบบใบประกอบวิชาชีพอะไรไหมคะ
ในปัจจุบันนะครับมีใบประกอบวิชาชีพของธรณีวิทยาด้านปิโตรเลียมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า
อืม
ยังไม่ได้มีการจัดตั้งขึ้นมาว่าบริษัททางเอกชนเนี่ยจะต้อง request สำหรับการสมัครงานนะครับในปัจจุบันนี้แต่ในอนาคตอีกประมาณ สามถึงห้า ปีเนี่ยอาจจะจำเป็นในการสมัครงานนะครับซึ่งเราก็อาจจะต้องรอติดตามข่าวสารต่อไปในอนาคตครับ
อืม อืม soft skill ที่จำเป็นสำหรับการทำงานในด้านธรณีวิทยามีอะไรบ้างคะ
อย่าง soft skill เนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ต้องมีคือการวางแผนนะครับเพราะว่าการที่เราทำงานภายในบริษัทองค์กรใหญ่หรือว่าการขุดเจาะน้ำมันเนี่ยมันใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูงและสิ่งที่สองเนี่ยก็คือตอบคำถามอย่างตรงประเด็นหรือว่าพูดอย่างตรงประเด็นนั่นเองครับเพราะว่าข้อมูลข่าวสารที่เรามีในการทำงานงานหนึ่งมันเยอะมากการฝึกตอบคำถามหรือพูดให้ตรงประเด็นเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับผมในส่วนถัดไปนะครับก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับเราทำงานภายใต้ความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ uncertainty ที่ค่อนข้างมากครับปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลาครับผม
อื
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือการที่เราต้องหมั่นพัฒนาความรู้แล้วก็ความสามารถของเราอยู่เสมอครับผมอย่างบริษัทปิโตรเลียมหรือบริษัทน้ำมันเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีค่อนข้างมาก ดังนั้นถ้าเรามีการพัฒนาทักษะของเราควบคู่ไปกับการที่เราพัฒนาความรู้ในด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นข้อได้เปรียบด้วยครับสิ่งสุดท้ายเลยนะครับก็คือด้านสุขภาพร่างกายครับ
อืม
เพราะว่านักธรณีวิทยาหรือว่าธรณีฟิสิกส์เนี่ยบางช่วงเนี่ยเราต้องทำงานหรือว่าไปแท่นขุดเจาะเนี่ยไม่ได้นอนหรือไม่ได้พักผ่อนครับเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า สี่สิบ ชั่วโมงติดต่อกันเลยครับซึ่งแบบมันค่อนข้างหนักมากก็อยากให้พี่ๆน้องๆที่สนใจเข้าร่วมทำงานสายนี้นะครับช่วยกันดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงมากที่สุดครับ
โอ้โห อืมก็ไม่ใช่แค่แบบว่าโอ้ฉันเก่งฉันลุยแต่ว่าต้องมีสุขภาพร่างกายที่ <laughs> พร้อมรับงานหนักด้วยเนาะ
แข็งแรงใช่ครับ
สายงานเนี้ยเราเริ่มเงินเดือนสตาร์ทเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
สายปิโตรเลียมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาทครับ
อืมสตาร์ทที่อยู่ตรงนี้เนาะแล้วสามารถเติบโตไปในสายงานยังไงได้บ้างคะ
สามารถเติบโตไปได้ในทั้งสายบริหารครับแล้วก็สายผู้เชี่ยวชาญในด้านวิชาการครับ
อืมถ้าเป็นผู้บริหารก็คือผู้บริหารขององค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับน้ำมัน
ใช่ครับสามารถขึ้นตำแหน่งไปได้ถึงรอง ซี อี โอ หรือได้เลยครับผม
อืมอืมมันเข้ายากไหมปตทเนี่ยสมมุติว่ามีรุ่นน้องมาแบบพี่จิครับผมแบบตั้งใจอยากที่จะเข้าที่นี่มากเลยพอเป็นไปได้ไหมคะสำหรับน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้
ในมุมมองของจินะครับค่อนข้างเข้ายากมากนะครับจริงๆยังไม่อยากให้น้องๆท้อนะครับคือถ้าเรามีจุดมุ่งหมายแล้วว่าเราต้องการที่จะทำในสายงานนี้ครับถ้าเรารู้ตัวเร็วเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดความสามารถของเราไปได้เร็วครับดังนั้นคิดว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆเนี่ยยังไงโอกาสก็ยังมาหาเราอยู่เสมอครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะต้องขอบคุณจิมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ทำให้น้องๆเนาะเหมือนกับได้ได้ insight มากยิ่งขึ้นว่าอ่าถ้าอยากจะทำสาขาอาชีพนี้จะต้องเตรียมตัวยังไงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนค่ะ